ต้องถามทีมที่วันที่ท่วมพีคๆอ่ะมากันเป็นยังไง
ก็ก็ ซอยนี้ที่เราเข้ามาวันก่อนเนี่ยก็ตรงนี้เอ่อรู้สึกว่าบ้านหลังนี้เนี่ย น่าน่าจะน่าจะเท่าเท่าเท่าจมูกเราแล้ว ใช่ใช่ คือคือต้องอธิบายก่อนว่าทุกคนเนี่ยพยายามรู้ว่าน้ำมาทุกคนยกของน่าจะสองสามรอบจนแบบก็สุดความสามารถที่จะยกได้แล้วก็ท่วมไปมอเตอร์ไซค์ก็ออกไปตั้งเกาะกลางเต็มเลยตลอดทางตลาดเก่า
ไม่แสดง แสดงแสดงแสดงว่าเขาไม่มีข้อมูลใช่ไหมว่าน้ำมันจะมาขนาดไหน คือเท่าที่เราที่เราที่เราพยายามฟังอยู่เนี่ยเพราะว่าถ้าสมมติพวกพ่อรู้เนี่ยว่าตรงนั้นมันยังไงก็ท่วมก็คงไม่ไปจอดแค่ตรงนั้นไหมก็ต้องไปที่อื่นกันอีกถูกไหมฮะแสดงว่าการเตือนเนี่ยมันยังไม่ได้มีประสิทธิภาพพอถูกไหมฮะ
คือคือเตือนแค่ว่าท่วมแต่ก็ก็ไม่รู้ว่าตรงไหนท่วมบ้างขนาดไหนเอออันนี้
เขาก็จะเอาเกณฑ์ของปีก่อนๆวัดใช่ไหมฮะก็คือจะเอาเกณฑ์ของปีที่แล้ววัดใช่ไหมถ้าบอกท่วมก็คือขา
ชั้นนี้แต่ก่อนนะมันแค่นี้ปีที่แล้ว
อืม
ปีที่แล้วแค่นี้
ในบ้าน
แล้วแล้วหน่วยงานอะไรเข้ามีเข้ามาพูดคุยอะไรหรือยัง ยังยังไม่มีใช่ไหม
คืออันนี้ยังไม่มีใครเข้ามาเลยใช่ไหมครับ
ราชการไม่มา
แล้วก็เมื่อกี้เมื่อกี้ที่คุย
รายแรกเหรอ
รายแรก
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าอ่าต้องเตรียมหลักฐานไว้นะอ่าถ่ายลงถ่ายรูปไว้ถ่ายไว้เหมือนกันแต่ว่าถ่ายมืดๆเพราะว่าไฟดับ
ไฟดับ
ไฟดับแล้วก็
แล้วตัวจริงพองน้ำหรือยังไม่รู้
คือตู้ตู้ไม่ต้องพูดถึงเสื้อผ้าก็หมด
นี่เดี๋ยวกลับเข้าบ้านต้องเช็คเลยนะเอกสารยังอยู่ครบไหม
เออ
เอกสารก็ลอยไปหมด
หลายนั่นเหมือนกัน แต่หลายชุดเหมือนกันจมน้ำ พอดูอ่าหมดแล้ว
ที่แม่ต้องดูเลยเดี๋ยวเอกสารต่างๆเนี่ยต้องหลักฐานที่ทางการจะเอาอ่ะ เพราะเราก็ต้องเอาสิทธิ์เราไว้ก่อนเนาะในการเยียวยา มันมันมันได้ไม่เท่ากับที่เราเสียหรอกแต่ว่ายังไงก็ต้องก็ต้องเตรียมเอกสาร
ต้องเอาไว้ก่อนนะฮะนาทีนี้เนาะ
อืม
ไม่มีการเตือนแค่บอกว่าน้ำจะมา
ยังไงนะ
แล้วให้ยังไง
ปีที่แล้วเป็นไง
เตรียมตัวน้ำจะมาแต่ไม่ได้บอกว่าพิกัดน้ำมันจะมาแรง
ให้ถ่ายความเสียหายต่างๆซึ่งมันก็ไม่สะดวกมันเสียหายอ่ะเนาะ
บางทีเราก็ใช่ไหม
ใช่ แล้วทำยังไงปีที่แล้วก็เลยกลับก็เลยไม่เอาเหรอคะ
เขาตีกลับไม่รู้เขาตีกลับ
เพราะว่าหลักฐานไม่เพียงพอ
เขาว่าหลักฐาน
อ๋อคือปีที่แล้วไม่ได้
ไม่ได้อะไรสักอย่างเลยครับ
แต่ถ่ายรูปส่งไปแล้ว แต่ปีที่แล้วไม่ได้
ไม่ผ่าน
ปีที่แล้วก็ถ่ายถ่าย
เขาส่งไปหน่วยงานไหนพี่รอมดอน
ไปส่งถ่ายรูปอะไรที่เสียหายส่งไปแล้วเขาก็ตีกลับบอกว่าไม่ผ่าน ก็จบแค่นั้น
แล้วเขาไม่บอกว่าไม่ผ่านเพราะอะไรยังไง
เขาไม่ได้บอกเขาบอกว่าไม่ผ่าน แค่บอกไม่ผ่านแล้วก็ไม่อยากจะได้นะ คือท้อแล้วไงจริงๆแต่นี่แหละมันบรรยายทุกอย่างแล้วไม่ต้องอธิบายอะไรมากแต่เขา
หลักฐานตามตา
ใช่แล้วจะให้อธิบายยังไงอ่ะอธิบายยังไง ดูดูสภาพมันบรรยายทุกอย่างแล้วแต่เขาไม่เชื่อเราก็ตกไปก็ตกช่าง
จริงๆหน่วยงานที่ใกล้ชิดกับท้องถิ่นที่สุดเนี่ยน่าจะอธิบายได้แทนกับผู้เสียหายได้ดีที่สุดเนาะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ส่งอีกครั้งหนึ่งแล้วจะส่งไงก็ส่งภาพเดิมใช่ไหมก็ติด
ให้มอไซค์ผ่านหน่อยค่ะ
ไม่อยากจะส่งเลยช่างมันไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ลูกหลบหน่อย
เราหา
เชิญค่ะเชิญค่ะ
คิดอย่างนั้น
คือจอเจตครับ อ่าไอช่วยเหลือเยียวยานี้คือปภนะป้องกันภัยเป็นคนรวบรวมข้อมูลหรือเปล่าหรือว่า
ส่งเอกสารไปไหน
ท้องถิ่นใช่ไหมรวบรวมข้อมูลก่อน
ก็คือถ้าถ้าอย่างอย่างอย่างคอรมอคอรมอมีมติมาแล้วใช่ไหมครับก็เดี๋ยวรวบรวมแล้วก็เทศบาลก็จะเก็บเอกสารแล้วก็ได้เลย ครับ
นี่โดยหลักการ
ครับอันนี้โดยหลักการ
แต่ว่าในทางปฏิบัตินี้มันจะ
ก็เหมือนที่มาเขาเจอ
มันมันก็มีโอกาสเพราะว่าอันนี้มัน คือคือเราเรียกอะไรผมไม่รู้ว่าเกณฑ์
เข้าใจ
ตรงไหน
เข้าใจว่างี้ฮะก็คือว่าเหมือนตอนปีที่แล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นเกณฑ์ที่มันจะมีความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเนี่ยออกมามันมีความเสียหายแบบนั้นใช่ไหมอย่าบอกอย่างนั้นใช่ไหมเหมือนกัน แต่รอบนี้ มันโดนทุกคนแล้วฝนที่นี่มันตกหนักมากแล้วก็นายกเนี่ยเขาบอกว่าก็ใช้มาตรฐานเดียวกับเชียงรายเชียงรายก็หนัก แล้วก็คือว่าไม่ต้องมามีแล้วไอ้สามสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเท่ากันทั้งหมด เก้าพัน เพราะฉะนั้นอันนี้เดาว่านะอันนี้อันนี้เดาว่ายังไม่รู้รายละเอียดที่ต้องไปไปไปต้องรอฟังทางเทศบาลต้องรอฟังหน่วยงานว่าเขาจะมีแต่เดาว่าหลักเกณฑ์ที่เคยเจอเมื่อปีที่แล้วน่าจะไม่ยุ่งขนาดนั้น อ่าเพราะก่อนหน้านี้มันต้องดูว่าเฮ้ย ไอ้นี่มันดูแล้วเนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์ไอ้นู่นร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยมันจะมีหลากหลายแต่แต่อันนี้ต้องฝากท่านสสเจตด้วยเพราะว่าต้องไปตามว่าไอ้ปภฝากตีด้วยเรื่องเรื่องเรื่องกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องกับการ ป้องกันสาธารณภัยว่าไปดูรายละเอียดว่าทำยังไงให้ ง่ายกับกับชาวบ้านด้วย
ครับ
นะครับ
ก็เดี๋ยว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 ฝากแบวาว่า ตอนที่เขามี จ่ายแล้วเนี่ย ทางมอเนี่ยได้หรือไม่ได้
ตามมาดู
อ่าตามและเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเรามาคอยตามกันครับเพราะว่าปีนี้มันหนักจริงๆแล้วมันก็ทั่วถึงจริงๆครับเพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์บางอย่างเนี่ยมันก็ต้องต้องถูกพิจารณาเสียใหม่นะครับยังไงก็ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับทีนี้ว่าอยากอยากฝากทุกท่านว่า เหตุการณ์มันยังอาจเกิดขึ้นได้อีกครับ
ยังไม่จบนะ
อ๋อกลัวกลัวมันจะมาอีกยังไงก็ ครับผมผมไม่อยากให้เกิดแต่ประเด็นก็คือเนี่ยเขาก็เตือนมาแล้วว่าเดี๋ยววันนี้ฝนหนัก พรุ่งนี้อีกใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวหลังวันที่สิบอาจจะมีอีกอย่างเงี้ยก็อยากฝากว่ายังไงก็ติดตามข่าวสารนะครับจะได้ลดความเสียหายช่วยๆกันนะครับทุกท่านครับ
ผมถามนิดนึงในฐานะที่โอเคอันนี้เราไม่พูดในมิติรัฐบาลแล้วเนาะ
ครับ
มิติของอย่างพรรคประชาชนนะครับมีกลไกอะไรมาช่วยเรื่องหมายถึงว่ามานั่งอธิบายเรื่องเอกสารให้พี่น้องประชาชนฟังนะฮะ
อย่างแรกเลยขอเสนอเรื่องรูปภาพบางบ้านนั้นไม่ทันจริงๆที่จะถ่ายรูป
อ๋อเรื่องรูปฝากเอาไม้จ่อให้หน่อยได้ไหม
แต่ก็ไม่มี
คือ
จะเอายังไง
อ่า
ถ้าเขามาเกณฑ์เรื่องรูปภาพนี่ขอค้านเลยเพราะบางบ้านนี่เขาถ่ายไม่ทันอย่างเช่นบ้านเนี่ย
ครับ
ชั้นเดียว หมดจะถ่ายยังไง
ครับ ก็ก็เอาจริงๆเรา
เกณฑ์รูปภาพนี่ขอขอ
ก็คือเอาจริงๆถ้าถ้าอันนี้ผมคิดว่าเราสามารถ คือเอาว่าถ้าน้ำเนี่ย จากจุด A ไปจุด B เนี่ย แม้ว่าบางหลังที่อยู่จุด A จากจุด B ไม่มีรูปถ่ายเนี่ยแต่น้ำมันท่วมหมดเนี่ยผมคิดว่าต้องยกประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนไปเลยเพราะว่ายังไงมันท่วมอยู่แล้วหน้างานมันก็ท่วมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเกณฑ์อันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็คงต้องต้องต้องพูดคุยกันครับว่าอันเนี้ยก็คงจะต้องอนุญาตให้ไปเพราะว่ามันอยู่เส้นเดียวกันมันไม่มีทางที่มันจะแบบบ้านหลังนี้ท่วมบ้านหลังนี้ไม่ท่วมมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะนั้นก็คือเอาเอาข้อเท็จจริงเข้าสู้เป็นหลักแม้ว่าบางหลังจะไม่ได้ถ่ายรูปไว้แต่มันคงหนีข้อเท็จจริงไม่พ้นยังไงอันนี้ก็คงต้องพูดคุยกัน
ก็เดี๋ยวไปติดตามเดี๋ยวติดตามเรื่องหลักเกณฑ์ข้อเสนอของ
ครับ ส่วนส่วนเรื่องเอกสารเนี่ยก็ เดี๋ยวเรามาดูก่อนครับว่ามันต้องใช้อะไรบ้างถ้ามันมีขั้นตอนพอสมควรเนี่ยเดี๋ยวก็อาจจะต้องฝากทางพรรคประชาชนยะลาเนี่ยในการช่วย แล้วอาจจะทำเป็นกราฟิกในในในเพจก็ได้ครับว่าจะต้องเตรียมอะไรบ้างอะไรบ้างแล้วแล้วเดี๋ยวถ้ามันติดขัดยุ่งยากมากเนี่ยเดี๋ยวฝากแบวาว่าทำเรื่องส่งมาที่ผมที่กรรมาธิการน้ำนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันว่าอันไหนที่มันที่มันแบบว่า ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้แล้วเดี๋ยวจะได้พูดคุยครับทำความตกลงกันนะครับว่าว่ามันท่วมขนาดนี้แล้วคุณจะต้องการอะไรอีกนะครับเพราะว่า ข้าวของมันก็เสียหายไปจริงๆใช่ไหมครับ
บรรยายทุกอย่าง ไม่ต้องอธิบายมาก
ครับ
เออจริง
แค่แค่ผู้เสียหายแค่นี้ก็ช้ำใจมากพออยู่แล้วครับ
คือจริงๆมันเหนื่อยเนาะที่ต้องมานั่งอธิบายตัวเองว่าน้ำเราท่วมจริงทั้งๆที่มันมันก็เห็นกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
กินข้าวมากี่วันอดกี่วันไม่อยากจะบรรยายแล้ว
อืมเข้าใจครับ
เขาคือคือเหตุการณ์มันผ่านไปแล้ว บอกก็ไม่ไม่อยากไปนึกถึงแล้วให้มันผ่านไปแต่ประเด็นก็คือพอต้องมานั่งเขียนบรรยายเนี่ยมันกลายเป็นรื้อฟื้นคือมีความเสีย ครับเพราะมันเสียหายมากกว่า เก้าพัน อย่างที่เบดอนบอกแน่นอนครับ ครับ
คือ เก้าพัน นี่มันน้อยมาก
น้อยมากครับน้อยมาก
แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไร
ยังดีกว่าไม่ได้ครับดีกว่ายังไงเป็นสิทธิ์ของทุกท่านก็ต้องรักษาไว้ครับครับ
กลัวมาแบบวัดระดับเหมือนที่แบบอกอะไรเหมือนที่แล้ววัดระดับ
บ้านผมปทุมก็เป็นครับบ้านผมแต่แต่
ปทุมนี่หนักกว่า
ปทุมก็ท่วมทุกปีเหมือนกันครับของผมท่วมทุกปีแต่ประเด็นก็คือก็มีปัญหาเรื่องที่ต้องต่อสู้เรื่องเงินเยียวยาอยู่เหมือนกันเพราะปีนี้ของปทุมธานีบ้านผมก็ไม่ได้ แต่อันนี้แต่เขาแต่อันนี้เขาประกาศมาแล้วว่าได้ แต่นี่ว่าเดี๋ยวมาดูเกณฑ์ตอนที่จะจ่ายว่า ต้องใช้เกณฑ์อะไรบ้างในการจ่าย ครับ
เดี๋ยวฝากติดตามเดี๋ยวติดตามให้ครับ
ครับครับผมครับเดี๋ยวฝากแบวาช่วยติดตามหน่อย
มาติดตามครับ
ครับครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ
เหมือนน่าจะเป็นพวกตำรวจ ได้ข่าวว่าเดี๋ยวเขาจะมาช่วยกันขนย้ายขยงขยะ
อ่า
ดีครับดีครับ
เป็นอาสาจากเจ้าที่ตำรวจ
อ่าถ้าจะได้รับการร้องขอจากทางนายก
ครับครับ
อ่านายกเทศบาลนะครับว่าเมื่อกี้เห็นเขาเดินเข้าไปในซอยนั่นแหละเมื่อกี้
นี่ไงเดินมาแล้วปะนี่ใส่
มันมีมันมีอยู่กลุ่มหนึ่งตอนนี้ก็ขอกำลังเพราะว่าอันนี้ดูถ้ารถขยะเทศบาลปกติจัดการไม่ได้อย่างเงี้ย
เป็นขยะชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่
ตู้อะไรมันทุ่มหมดเลยไง ตู้เย็น
แล้วเดี๋ยวจะเหม็นมากกว่านี้เนาะ
ใช่มันต้องรีบเก็บแล้วล่ะฮะ
นี่นี่นี่บ้านนี้เขาบอกว่ามอเตอร์ไซค์เขาสี่คันมอเตอร์ไซค์สี่คันพังหมดเลยนี่นี่แกบอกว่าก็พยายามจะซ่อมอยู่แต่คงไม่เหมือนเดิม
คันไหน
นี่อ่ะสี่คันนะ
อ๋อนี่
นายช่างใหญ่น่ะ
อืม
เนี่ยแต่สิ่งที่เป็นห่วงที่สุดคือขยะเนาะสำหรับเราเมื่อกี้คุยกับมาร์คเขาบอกว่าเด็กอะเริ่มป่วย เริ่มอาเจียน เริ่มที่จะท้องเสียอะไรแล้ว แต่ว่าสาธารณสุขพื้นที่เนี่ยเขาก็เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาแล้ว เข้ามาดูในเบื้องต้นก็ให้ให้ให้ยาอะไรนะ มือเท้าเปื่อยบ้างแล้ว แต่เพียงแต่ว่าการจัดการในระดับเนี้ยมันต้องไม่ใช่สาธารณสุขอำเภออ่ะมันไม่ต้องมันมันต้องไม่ใช่แค่นั้น มันต้องจัดการแบบขยะขนไปให้เร็วที่สุด แต่ว่าเมื่อกี้เราคุยกับนายก